ที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด หากคุณเป็นคนทำงานราชการก็มักจะได้เป็นใหญ่เป็นโต และถ้าหากทำกิจการค้าขายเป็นพ่อค้าวานิชก็จะมีกิจการรุ่งเรืองเป็นผู้มีฐานะร่ำรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ แต่ถ้าหากคุณพบว่าทำไมชีวิตในบั้นปลายของตัวเอง ยังมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่นั้น ก็เป็นเพราะช่วงเวลาที่คุณเกิดมาลืมตาดูโลกใบนี้ เป็นเวลาของคนที่ต้องทำงานอยู่เสมอนั่นเอง ในชีวิตของคุณนั้นจะวางมือจากงานทั้งหมดเลยนั้น ค่อนข้างจะยากสักหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่าการทำงานในชีวิตของคุณก็คือ การงานในช่วงหลังของชีวิตต่อไปนี้ จะเป็นเพียงแค่กิจกรรมหรือการทำงานที่คุณไม่ได้ตรากตรำและไม่มีความลำบากแต่อย่างใด เพราะจะเป็นเพียงการงานที่ทำให้คุณมีการติดต่อกับผู้คน การมีเครือข่ายใหม่ๆ และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ